อย่างหนึ่งที่เราควรจะทำก่อนที่จะไปสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติก็คือ เราจะต้องรู้จักนักเรียนก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้วางแผนการสอนได้ถูกต้อง ในกรณีที่เรายังไม่เคยเจอนักเรียนมาก่อน หรือแบบไม่เคยรู้จักนักเรียนมาก่อน เราควรจะทำความรู้จักนักเรียนในแง่มุมไหนบ้าง หรือว่าควรจะมีขั้นตอนในการทำความรู้จักนักเรียนอย่างไรบ้าง ขั้นแรกเลยก็คือถ้าเราก็ควรที่จะเมื่อเจอนักเรียนแล้วก็ควรที่จะ ทักทายแนะนำตัวเหมือนเป็นการสร้างความประทับใจในยามแรกพบก่อน ก็คือพูดคุยทักทาย กันทั่วๆไป หลังจากนั้นพอ แนะนำตัวทักทายแนะนำตัวกันเสร็จแล้ว อย่างที่สองที่ควรจะทำก็คือวัดระดับ ภาษาไทยของนักเรียน เพราะว่านักเรียนแต่ละคนน่ะมีพื้นฐานภาษาไทยไม่เท่ากัน ต่อให้นักเรียนบอกว่าเป็น beginner ก็ตาม แต่เราก็ไม่รู้ว่า beginner ของนักเรียนหมายความว่าอะไร beginner ของเขาคือ พูดภาษาไทยไม่ได้เลย ไม่รู้ภาษาไทยเลยสักคำ หรือว่ารู้ภาษาไทย 2-3 คำ สวัสดี ขอบคุณ สบายดีไหม หรืออาจจะรู้คำศัพท์ภาษาไทยสัก 5 คำ 10 คำ หรืออาจจะรู้สัก20 คำ 50 คำ ก็ได้ แต่ว่าเอามาสร้างเป็นประโยคไม่เป็น เรียงคำไม่ถูกอะไรเงี้ย จำได้แต่คำศัพท์ หรืออาจจะเป็น beginner ที่พอจะพูดภาษาไทยได้เบื้องต้นประมาณนึง สื่อสารเบื้องต้นได้แล้ว คือเราก็ต้องไปทดสอบความระดับภาษาไทยของนักเรียนก่อนเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ ขั้นที่3หลังจากทักทายแล้วว่าระดับความรู้ภาษาไทยของนักเรียนแล้ว อย่างที่3ที่เราจะต้องทำก็คือต้องรู้จุดประสงค์ในการที่จะเรียนภาษาไทยของนักเรียน เพราะว่าแต่ละคนน่ะมีจุดประสงค์ในการเรียนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมาเรียนเพราะว่า ต้องการที่จะแค่สื่อสารในชีวิตประจำวันใช่ไหมต้องหรือบางคนต้องการมาเรียนเพราะว่าเขาต้องมาเรียนต่อที่ประเทศไทย บางคนต้องมาทำงานที่ประเทศไทย หรือบางคนอาจจะต้องใช้ภาษาไทยในการติดต่อธุรกิจ หรือบางคนมีแฟนมีคนรักเป็นคนไทยอยากจะพูดกับคนไทยด้วยภาษาไทยนี่คือจุดประสงค์ที่เขามาเรียนภาษาไทยเราก็ควรที่จะทราบด้วย หลังจากนั้นพอเรารู้ ระดับภาษาไทยรู้จุดประสงค์แล้วก็ควรจะข้อต่อไปก็คือควรจะรู้เป้าหมายเขาด้วยว่าเขามีเป้าหมายในการเรียนภาษาไทยแค่ไหน เช่นบางคนก็เป้าหมายคือโอเคแค่ต้องการพูดได้แค่พอสื่อสารได้พอจบละ บางคนก็อาจจะไม่พอแค่อยากจะต้องการพูดให้เก่งใกล้เคียงกับคนไทยใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาคือเราเลย หรือบางคนต้องการแค่ว่าโอเคตอนนี้เขาพอพูดภาษาไทยได้แล้วนะแต่เป้าหมายเขาอยากขยับไปให้แบบว่าออกเสียงให้มันชัดเจนมากกว่านี้เสียงวรรณยุกต์ต่างๆ หรือเสียงพยัญชนะที่ยังออกเสียงไม่ชัดเจนอยากจะออกเสียงให้ชัดเจน หรือบางคนมีเป้าหมายที่ต้องการแบบว่าไปในถึงระดับที่อ่านเขียนภาษาไทยด้วยตัวอักษรไทยได้ด้วย คือตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องถามนักเรียน พอเรารู้จักนักเรียนแล้วใช่ไหมคะว่านักเรียนมีระดับพื้นฐานภาษาไทยแค่ไหนเขามีจุดประสงค์ที่จะมามีจุดประสงค์ในการเรียนภาษาไทยจะเรียนภาษาไทยไปเพื่ออะไร มีเป้าหมายอย่างไร ก็จะทำให้เรานะสามารถเอาข้อมูลพวกนี้มาหาข้อสรุปเพื่อที่จะไปจัดคอร์สหรือไปออกแบบคอร์สให้เหมาะสมกับนักเรียนคนนั้นได้ ทั้งหมดนี้ที่เป็นการทำความรู้จักนักเรียนเนี่ยคือแนะนำให้ควรจะคุยกับนักเรียนก่อนที่เราจะเริ่มสอนนักเรียนเนาะอาจจะเป็นการ นัดเจอกันหรือเป็นการ คล้ายๆเป็นการพบปะพูดคุยกันก่อนที่เพื่อเตรียมการสอนก่อนที่จะเริ่มวางแผนการสอนการเรียนการสอนก็จะได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่นักเรียนต้องการผลลัพธ์ก็จะออกมาดีตามที่นักเรียนต้องการหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงสิ่งที่นักเรียนต้องการมากที่สุด นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ สำคัญมากๆนะคะในการจะสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ การทำความรู้จักนักเรียน ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลแค่ 2-3 ข้อที่ครูยกตัวอย่างไปเนาะอาจจะมีอีกหลายๆข้อที่เราอาจจะต้องสอบถามนักเรียนเพิ่มเติม เพื่อที่ว่าเราจะได้ออกแบบคอร์สหรือเตรียมการสอนให้ตรงกับความต้องการของนักเรียน ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ